ครับ พวกเราจากร้านรองเท้ากันน้ำสิงห์คะนองนานะครับ ปีนี้นะครับเราจำหน่ายกางเกงกันน้ำเหมือนเดิมนะครับ แต่ราคาลดลงจาก 350 เหลือเพียง 250 บาทเท่านั้นนะครับ 250 บาทนะครับ ไม่ใช่ราคา 199 บาทอย่างที่มิจฉาชีพหลอกลูกค้านะครับ ของเราเป็นกางเกงกันน้ำนะครับทำจาก PVC เนื้อหนานะครับ ตัวนี้เอวจะเป็นยางยืดครับ ส่วนรองเท้าที่ติดกับกางเกงมีไซส์ตั้งแต่ 38 ถึง 45 นะครับ รุ่นนี้เหมาะสำหรับลุยน้ำลุยโคลนนะครับผม โอเคครับ 38 ถึง 45 เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใส่กางเกงกันน้ำตัวนี้นะครับ ใส่ลุยน้ำลุยโคลนให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าใส่ลุยน้ำลุยโคลนแล้วก็ดำนาได้ไหมโอเคนะครับ เดี๋ยวผมเดินลุยน้ำลุยโคลนให้ดูนะครับ นี่เลยครับผม โอเคนะครับ ไม่เปียกไม่เปื้อนนะครับ ตัวนี้เป็น PVC นะครับสำหรับลุยน้ำลุยโคลนนะครับ นี่เลยครับเปลือกหอยเชอรี่นะครับ เศษแก้วเศษไม้ต่างๆนะครับ อันตรายมากๆนะครับโอเค เดินคล่องแคล่วครับลูกค้า ไม่ติดหล่มนะครับ ตัวนี้ไม่เปียกไม่